สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Attapoll นะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอปทำแบบสอบถามนะ ถามว่าตัวนี้เนี่ย นานๆเนี่ยมันจะเข้ามาทีนะครับ แต่ว่าเราต้องเช็คเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็แจ้งเตือนหรือบางทีก็ไม่แจ้งเตือนนะ ถามว่าเราจิ้มเนี่ยปลิวง่ายไหมปลิวค่อนข้างง่ายครับง่ายสุดๆเลย แต่ถามว่าควรมีติดมือถือนะครับสำหรับใครที่มี PayPal ก็สามารถถอนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มี ก็สามารถเก็บสะสมได้ครับแล้วก็ติดต่อมาทางเฟซผมนะเดี๋ยวผมรับแลกให้นะครับ เพราะว่ามันใช้เมลเดิมได้ในส่วนของการถอนนะครับ แต่ว่าให้ขอติดต่อผมมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะเขียนเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็จะเป็น Facebook ของผมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาแลกได้นะ ถ้าครบถึง 100 บาทนะครับ ผมก็จะรับแลกให้นะครับ อันนี้ผมคิดร้อยละ5นะครับ ในส่วนของการแลกนะ ก็ประมาณนี้ ก็จะได้ช่วยนะครับ ตัวนี้สามารถแลก PayPal ตัวไหนก็ได้นะครับ มันสามารถแลกซ้ำได้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยคือผมทำปลิวแทบทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆนี่ได้ของเพื่อนนะ เนี่ยอันนี้ก็ปลิวได้0ได้0ได้0มีอันนึงนะครับที่ทำได้นะครับที่ไม่ปลิวตัว 45 บาท แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตัว 35 บาทอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเลยไปละก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูนะครับว่า เร็วแค่ไหนตัวนี้1นาทีก็สามารถถอนได้นะครับ อีกตัวหนึ่ง Donate คืออะไรนะครับ ก็คือการบริจาคนะ แต่ว่าเราเงินน้อยนะครับ เราไม่บริจาคแล้วกันเอาไว้ใช้เอง ก็กดถอนไปนะครับ ถอนปุ๊บตัวนี้ก็จะเข้าเลยนะครับเนี่ย เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ We have set your money นะครับ ก็เรียบร้อย ก็เหลือ 0 บาทนะครับ เราเข้ามาดูในส่วนของ PayPal นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 153 บาท 74 สตางค์นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับ Attapoll นะครับ ไม่ถึง1นาทีก็เข้าเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ ไม่สมัครผ่านลิงก์ผมก็สามารถหาได้นะครับ ก็คือ ชื่อตามนี้นะครับ Attapoll นะครับเนี่ย ก็สามารถ โหลดได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ ตัวนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 5 ล้านครั้งนะครับ เปิดมา 7 ปีแล้วนะครับสำหรับแอปนี้ ถือว่านานนะ โอเค ใครที่ สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ